นักสืบนักสืบทุกคนต้องมีอะไร
สายสืบ มึงชื่ออะไรกด space bar ดูดิ
ลีออนเอ้ยใช่ดี
เนี่ยมาดูหน้ามึงตรงนี้
ไหนไหนสวยงามปะ
มึงไปดูเบ้าหน้ามึงตรงนี้เลย
ไม่อะ
เหี้ย
ว่ากูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เก๋เหี้ย
ผู้หญิงหมดอ่ะ
แม่งเป็นผู้หญิง
นี่มาเช่าว่าเครื่อง
เออไหนพระเครื่องมีไหนเนี่ยเฮ้ย
ไงเหี้ย
พระเครื่องแบบกาชา
ใหญ่ไปไหนเนี่ยเหรอ
เชื่อกูนี่คือหมวดซาโต้ชัด
เออ
มาชาโต อันไหน
หมวดซาโต้
นักสืบที่ไหนก็พกปืนด้วย
อันไหนอันไหนดีสุดอันไหนดีสุด
มาสุ่มมาดิ
มันต้องสุ่มมาเลย
อ่า
กูไม่รู้อันไหนดี
กาชาเลย
เหรียญหล่อหน้าเสือว่ะโอ้ยมหาเสน่ห์แน่นอนเนี่ย
กด spacebar ใส่เลย
กูสเปคบาร์แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามึงใส่ก็ห้อยคอไปกันนี่ไงห้อยแล้วเป็นเสือเลยเฮียนี่
เออ เออ
พ่อกูเองเบนจามินคาร์ดวาลเฮียแต่นามสกุลไม่เหมือนกันนี่หว่าเฮียกูโม
ไอ้เหี้ยนั่นลูกลูกเลี้ยง
โหชื่อยาวเกินแม่ง
เปิดไปกูเรียนไม่ออกเลย
ไม่พอ
ไอ้ผิวดำนี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอสัตว์มึงดูดิไอเหี้ยโคตรท้วมเลยว่ะ
โอ้ ไอพี่เฮีย
โอ้โห
ไอพี่
ไม่ภาพมันหน่วงเลย
ปรับภาพก็ได้นะ
เฮ้ย
วะเฮ้ย
เฮ้ยมึงจะอมยิ้มทำไมวะเมื่อกี้มึงอมยิ้มแล้วมันเท่เหรอ
ปรับภาพก็ได้นะ
เหรอไม่ภาพมันหน่วงเลยวะ
ไอมี่แก้มแม่งแบบตุ้ยนุ้ยเลยว่ะ
เหี้ย
หน้าแบบมนจัด
เออมึงเลิกอมยิ้มเลยดิ
ไม่ภาพกูหน่วงกูเบิกกูเดินไม่ได้อ่ะมันแก้ไงเอาภาพตรงไหน
ไปมึง มึงกดปรับ อี ซี ตั้งค่าดิไปที่แสดงผล เอ้ยกราฟิกกราฟิกปรับกลางๆก็ได้แค่มันเป็นสูงหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ปานกลางพอแล้ว
ไอ้เหี้ยมีเรามีทั้งคนดำมีทั้งเอเชียมีทั้งผิวขาวและมีคนอ้วน
เย้ กู
ปากทำไมวะอย่างนี้
หลากหลายด้วย
กลัวให้ไอ้พี่ไปดูตัวนี่คือไอ้พี่น่าจะ
หลากหลาย
หรือว่ากูเป็นแวมไพร์วะไม่เห็นหน้าตัวเอง
อ่ะแล้ว
ไม่
เงาก็ไม่มีว่ะในกระจกอ่ะ
จะให้ดูปะล่ะ
เหี้ยทำไมกูมีรูปมือตรงตอนเล็งที่คอมี่วะกูบีบคอมี่ได้เหรอ
ดูดิดู
มึงดูมึงดูมึงดูไอ้เหี้ยนี่ มึงเล่นจริง
ทำอะไร
เล่นจริงอย่าทำอย่างนี้นะไอ้สัตว์เหี้ยเดี๋ยวกูขอร้องไอ้เหี้ย
มันสุ่มไงพระเครื่องอ่ะ
กดสุ่มไงกด กดเข้าจอก่อนแล้วกดสุ่ม
เอ้าแล้วที่มันสุ่มไปแล้วกูสุ่มไม่ได้อีกเหรอ
ถ้ามึงออนออนสเปซบาร์
ไม่ได้ละ อ้าวมึงได้แล้วไงลองดูกด spacebar ดูดิว่ามีพระเครื่องอะไร
แล้วกดที่มาเครื่อง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ยกูได้พระของจริงไอ้เหี้ยไม่ใช่เหมือนพวกมึง
กูก็ได้ดิ
มันคืออะไรวะของจริง
เอ้า เอ้ย
มันคือพระ
มึงพระชื่อ
มึงจะรู้ได้ไงว่าแกพระจริง
มึงพระอะไรก่อน
พระเกย์คนแท้อะจะดูปะ
แล้วเรามาเดินติดแงกอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
กูก็ได้นะ
เอ้ยกูได้พระเป็นองค์เลย
มึงได้พระอะไรก่อน
มึงห้อยแล้วยัง
พระแห้งเหรอ
ห้อยไงวะ
เหรียญเหรียญเจริญพร
สเปซบาร์
ห้อยไงเฮ้ย
สเปซบาร์สเปซบาร์
มึงห้อยพระไม่เป็นเหรอพี่ กดแบบ กด กด spacebar เลยกดพระเครื่อง
เพิ่มระยะอัดเสียงสองเมตรวะ
เออ น้องเนี่ย จ่าไปรับใครมาเนี่ยพายยังห้อยไม่เป็นเลยเนี่ย
ใครไปเทสอาสัมภาษณ์งานไม่เหี้ย
โอ้โหเอ้ย
ก็เหี้ย
นี่ไงห้อยมาไง เหรียญเจริญพร
เออ
มันมีเอฟเฟกต์อะไรวะเหรียญเนี้ย อ่ะ
เหี้ยห้อยพระไม่เป็น
เหรียญใหม่กูนิ่งไปละ เหมือนถ้าถ้าเสียงเสียงเพื่อนเบามันกด อี ซี ไปเพิ่มเสียง
มึงรู้มึงไปกินอะไรมาเนี่ยเหี้ย
มามามากูมาแล้ว
เออไป ไปเลย
พระกูแข็งแกร่งกว่าพวกมึงอีก
ได้พระเครื่องแล้ววะ
โอ้ยเหี้ยพระปลอม
เฮีย
เนี่ยหุ่นแบบนี้แหละ
กูพระเลย
มึงจำไว้ที่นี่ไม่มีพระแท้
หุ่นแบบนี้แหละ เอช พี เยอะที่สุดเลยกูบอก
เหี้ย
ของปลอมทั้งนั้น
เอช พี เยอะที่สุด
มึงเคยดู
ของปลอมทั้งนั้น
พระหน้าเสือกับพระเก๊พวกมึงอะ
ไอ้มี่ต้องนำไอ้มี่มันแทง กูพระนางพญาเลยนะเว้ย
เออเออ
เฮียกดลิฟต์กดลิฟต์
โอ้ คุณหลวงปู่ทวดเลยนะเว้ย
ว่าแต่ไม่ให้เราทำอะไรเนี่ย
เสียงอันนี้มัน กล้องว่ะ
ไอ้เหี้ยห้อยพระแต่กูใช้ไม้กางเขน
นี่คืออะไร
ไอ้เหี้ยโคตรไทยแลนด์เลยเหี้ยเอ้ย นี่เป็นคนไทย
เราอาจจะมาแบบพระมันเป็นมันเป็นบัฟไงแต่มันเขนมันคืออาวุธ
ไอ้เหี้ยคนไทยคนไทยของแท้ว่ะแม่งเป็นชาวพุทธแต่แม่งเล่นคริสต์มาส
เชื่อเรามีสี่คนมีไฟฉายอยู่สองอันวะ
อ๋อมี
แล้วมันใช้ไง
เฮ้ย ไอ้สีเหี้ย
ไอ้พี่จะท่องบทเหรอ
มึง มึงเป็นบาทหลวงไงมึงรู้เลยไหมเขาพูดอะไรกัน
กูต้องพูดตามมันเหรอวะ
เออ
มันพูดว่าอะไร
เออ
Leave no in the name of God
นี่ผีมามึงท่องเลยกูว่าปราบเลย
Spirit I command you to leave
นี่
ไม่นะคืออะไรกูต้องพูดงี้เหรอ
ใช่มึงต้องพูดดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดไปเลยเหี้ยมึงก็พูดไปเลย
แล้วกูต้องมายืนอ่านเนี่ยนะ
กูสลับมือได้ด้วยกู สลับมือได้ด้วย
Go back to where you came from ไอ้เหี้ย
มึงดูดิ
ไอ้มึงกดอ่านไงวะเอ้ยกูเปิดดูอ่านไม่ได้อะ
ไม่ตายก่อนเหรอวะ
มันคนละเล่มกันของมึงอะ
แล้วหนังสือไม่เป็นภาษาไทยอ่ะ
มึงหนังสืออะไรไม่รู้
Book of the Dead ป่ะ ไปในเวลาฟาร์มละ
ต๊อกแก ไอ้เหี้ยกูจำ pattern ต๊อกแกได้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์แม่ง เออเหี้ยอะไรอะไรเปียกกูจับต้มยำแม่ง
มึงไม่ต้องบอกว่า lady first นะไอ้เหี้ยขาขยับไม่ได้มันวะ
กูมาแล้วกูมาแล้วปิดไฟฉายดิไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นเบสบอล
มีแค่อันเดียวเอง
มึงไม่เคยดูหนังผีเหรอปิดไฟฉาย
จุดนี้มันจะ เดี๋ยวกูเช็คอุณหภูมิก่อนกูเช็คอุณหภูมิก่อน สิบห้าองศาปลอดภัย
กูก็เอามาเนี่ย
นี่
ปลอดภัย
มึงรู้ว่าผี
ของกูนี่
ผีร้อนก็มีเปล่า
ไฟสว่างกว่ามึงอีก
ห้องนี้ใช้กุญแจว่ะ
แล้ว อี เอ็ม เอฟ มันทำอะไรได้อะ
มันแบบถ้าเกิดผีมันเต้นโชว์มันจะขึ้นห้าสีอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยไฟกูดับ
เฮ้ยนี่กูฉายไปฉายให้กูเตรียมท่องคาถาไว้
กูจะท่องบทสวดไงอ่ะ
นะโม
เดี๋ยวกูเช็คอุณหภูมิก่อนกูเช็คอุณหภูมิก่อน
ไปเลยไปเลยกูกูเฝ้าบันไดให้
ห้องห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัย
ไปเลยไปเลยกูเฝ้าบันไดให้
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยมันเบลอร์จังวะ
เหี้ยบ้านเก่าไม่รีโนเวทหรอวะ
สิบเอ็ดองศาสิบองศา
เสียงแล้วไงต่อ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยปืนหู
ผีตอบกลับวิทยุ ผีหนังสือถูกเขียนเออมันเอาไอ้ไอ้หนังสือของไอ้ปอนเมื่อกี้มันน่าจะเอาวางไว้ให้ผีเขียนมั้ง
เข้ามาตรงไหนอะเจอเหรอ
ลองกดดิลองวางไว้ตรงไหนก็ได้
มาเฟรม
เออเดี๋ยวเทสวันวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบ้านผีสิง
ลงมาชั้นหนึ่งดิ
กับเอ่อพวกโง่อีกสี่ตัว
อันนี้
วันนี้วันที่สิบเอ็ด
อ้าวสี่ก็รวมกับมึงด้วยดิ
กรกฎาคม
เฮ้ยไอคน
มึงบอ
สอง
มีปืน
กว่าสี่
พันห้าร้อย
ลงมา
ตัว
หกสิบแปดเราได้เข้ามาในบ้านร้าง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขาหากุญแจเฮ้ย
กุญแจอยู่ไหนก่อน
ไอ้เหี้ยเข้ามาที่บันทึกนี่พูดยังไงอะเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงอัน กูมีอาวุธอัน
มึงมึงมึง
เฮ้ย
ตอนนี้มีเสียงมือถือดังขึ้น เสียงเอ้ยอะไรอะน้องฟิล์มอะ
เขานอนอยู่ปะวะ
นัดเดียวนัดเดียวเอ้ยมาด้วยกันดิอัน
เออแต่ไม่มีใครมีผี
มาด้วยกันดิ มาด้วยกันดิวะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเอ้ยมึงถ่ายมึงถ่ายวิรกรรมสุเทพกูเลยมึงถือกล้องมึงถือกล้อง
เฮ้ย
ถ่ายถือกล้องมันก็มืด
มึงถือกล้องมึงถือกล้อง ดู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 
มืดให้
ห้องไหนวะ มาดิครับ
แล้วเขาไปไหนกันนะ
มาดิ
ในห้องนี้ได้กุญแจ
กุญแจจากไหนวะ
พี่ยิงได้กูยิงกูพี่ยิงได้เฮ้ยเฮ้ย
ห้องมันแคบจังวะ
เฮ้ยตากล้องกูหายไปไหนวะ เออ
ได้ยินได้ยิน
อันนี้เป็นวอลนี่
เปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งนั่นคืออะไรโหมดวอล
เป็นวอล
อันนี้เป็นบออันนี้เป็นบอ วิระยะไกล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเข้ามาเสียงกูทำงานว่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่านอ่านอ่านที่อะไร
อะไรอ่านดูอะไร
โอ้ยสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
มาดิเฮีย
Spirit I command you to leave
ตัวอะไรตัว อะไร
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ใช้พระเครื่อง
เอ้าไอ้ปอน
ไม่ใช้พระเครื่องละ เฮ้ยผีข้างหลังมึงออกไปดิ
เฮ้ยตัวนี้ยังสู้ยังไงวะ
Spirit I command you to the lift
ไอ้เชี่ยมันเอาปืนมันเอาปืนกูไปเฮีย
เฮ้ย ภาษาไม่ทำงาน
เฮียเดี๋ยวกูไปเอาสร้อยข้างบนก่อนกูไปสร้อยข้างบนก่อนกูทิ้งสร้อยไว้
Live now in the name of God ไอ้เหี้ยเข้าไม่ทำงานเลยบทสุดที่อะไรเนี่ยนึกว่าไง โอ้ไอ้เหี้ยบทสวดใช้ไม่ได้ผลวะ
ไอ้ปอนไอ้ปอนมึงถือไฟฉายดิกูจะได้ถือกล้องนะ
ไม่อ่านนะ
มันถือสองมือไง
กด F กด F กดของแล้วกด F
อ่านมีไหนวะ
เนี่ย
บทสวดมันเจ๋งแน่เลยวะ
เฮ้ยนี่มีรอยรอยมีรอย
ไหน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 กูส่องให้อยู่เนี่ย
รอยเลือดอ่ะ
เอากล้องมาถ่ายดิกล้องมาถ่ายดิเอากล้องมาถ่ายดิ
เฮ้ยมีคนเคาะประตูด้วย
เป็นลายอะไรวะ
ลายไทย
พระพุทธ
โปถือกล้องถ่ายดิโป
รอยนิ้วมือ กูมีกล้อง
กูกูมี มันถ่ายไม่ได้อ่ะ นี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปอนปอน สองกล้องนี้กูถ่าย
อะไรอะไร ได้ได้
เจ๊
อ้าว <laughs> โทษทีโทษที กูปืนมันลั่นปืนมันลั่น
ถ้าเขาตายทำไง
เจอศพ กูเจอศพกูเจอศพ
ฮะ ไหนไหน
เฮ้ยรับดิ
เจอศพ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สามารถนำไปวางที่เตียงเพื่อรับรางวัลพิเศษเฮ้ย
อ๋อไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยโป
มึงฝากใครไปเนี่ย
เออศพไอ้เหี้ยเฮ้ยปล่อยกูไว้
เอาเอาเอาไปด้วยเหรอ
มันบอกให้ไปวางที่เตียงว่ะ
เฮ้ย มันเตียงไหนเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เตียง
นี่วะ เออ
อุ้ย
แล้วไงต่อ เฮ้ยข้างบนนี่มีร่องรอย
โอ้
โอ้
เดี๋ยวฟักเฮ้ยมีคนหาย เดี๋ยวไอ้ไอ้
เอ้า
ไอ้หัน ไปเหี้ยหรืองูหัน กูยังก้มเก็บไปหายไม่ได้อยู่เลยเมื่อกี้
ไอ้อ่านโดนเลยวะ
เหี้ยสัตว์
ไปนะอ่าน
มันอยู่ไหนมี่ไอ้คนที่มาทำร้ายอันน่ะ
ใครดึงศพไปวะ เอาโยนอ่านทิ้งเฉย ไปอ่านกลับบ้าน
แจหมด เอ้า ไม่ ฮัลโหลฮัลโหล Are you here? You can speak Thai?
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Hello hello เออ You can speak Thai bro?
มาแล้ว พี่
Yeah yeah
เฮ้ยกล้องกล้องอยู่ไหนกล้องไหนถ่ายไว้ถ่ายไว้
Uh, you can speak Thai?
อ้าวแล้วมีรถน้ำมนต์แล้วเหรอ
อ้าว Hello อะไรอะไรมึงพูดว่าอะไรนี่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 อะไรอะไรสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
เมื่อกี้กลัวน้ำมนต์ อะไรเอ้าไอ้
เอ้ยมันเอ้ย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 เถิดเถิด
ปอนโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
อันนั้นมึงก็ไปแดก
น้องไปแดกไหนน้อง
กูเชื่อมึงเองกูเชื่อเองกูมีค่าเครื่อง
เอ้ยมึงไม่
ขวามือขวามือขวามือกูมีค่าเครื่อง
ดู ดูแมวทำไมวะ
ไปดีเว้ย ค่าของจริงเว้ยไปแล้ว
อ๋อไปไหนละ
หายแล้ววะ มี่ ไอ้มี่หาย
นะ มีมังเนี่ยมาเลย ดูเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์นี่ เหี้ย ไม่เห็นมีเลยโป
โอเค
ร่องรอย
แต่ตอนนี้เอาอย่างไปวางก่อน
ไม่ใช่ในอูงาน โอ้ยเหี้ยพกใจหมดไอ้สัตว์ อ่ะ ไงต่อมันต้องมีเครื่อง เย้ คนหนุ่มรูปหล่อ
ถ้าแมวนี่ทำอะไรได้เนี่ยกลัวมาด้วยเนี่ย ถือท่าแปลกๆว่ะ
เหี้ยแบบมีชั้นสองมีชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งด้วย
ใต้ดินลงไปแล้วนี่
ก็ที่เราไปก็ชั้นดินใต้ดินชั้นสองชั้นสามแล้ว แต่มึงบันทึกเสียงเสร็จปุ๊บมึงเอาใส่เนี่ย เรากลับบ้านก่อนไหมกูว่าผีไม่เจอเหี้ยแล้ว
มึงเอาแมวไปด้วยเหรอ
เออเอาแมวกลับบ้านด้วย
ไป
เฮ้ยมึงเอาไอ้อ่านขึ้นเตียงก่อนดิไม่งั้นกลับไม่ได้ ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยทิ้งไปเถอะ ใครไม่รู้ศพไร้ญาติ
เสียงดอกของโคตรน่ากลัว
อ่าขึ้นเตียงอ่าขึ้นเตียง
ไล่อ่านหายไปไหนเนี่ย
อ้าวใครเก็บอ่านได้วะ
อะไรหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนวะ ไอ้ What the fuck อ่านหายไปไหนวะ
อ่านเสียชีวิตแล้ว ใครเก็บไอ้อ่านไป ในกระเป๋าเอาวิ่งซ่อนศพเหรอเก็บไว้
เหี้ยทำศพ
วางวางไปกลับบ้านกลับบ้าน อยากกลับยังไงวะเด่นอะ
กลัวน้องมาด้วยได้ปะ
ก็กลัวใส่หลังรถแล้วไง น้องไหนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คนละน้อง ไอ้น้องนี่ไม่ต้องเอาไป ไอ้มี่มันจะเอาน้องนี่ไปด้วยอ่ะ
ไหน เหี้ย ไอ้ไปลงรถไม่ได้เหี้ย
ให้กูนั่งไว้ ใครขับ มากูเหรอ
มึงมึงวางอารมณ์เหี้ยมีไอ้สัส
กลับยังไง
หลักฐานที่สำคัญนะเว้ยถ้ากูนั่งตรงไหนอะ
อันนี้เราสายสืบคดี
เฮ้ยเหี้ยแล้วใครจะขับรถมึงให้อ่านขับหรือไงเฮ้ยโปรขับดิ
ฆาตกรรม นี่ไงขึ้นรถหรือยังไอ้มี่อ่ะ
ขึ้นแล้วเอาศพไปด้วยเหี้ย
ตารถแล้ว
เอ้า เดี๋ยวเอาศพไปด้วย
มันคือตัวอะไรแล้วก็ออกมาปะ
เจ้าที่อ่านแม่ง
จับคนร้ายยังไม่ได้มันจะไปจับผีไอ้เหี้ยพวกโง่
ใช่
เฉยเลยแต่ของเราหายไปหมดแล้ว
เท่าที่มี
ไอ้แค่เนี้ย
มันต้องแบบอุณหภูมิเท่าไหร่วะอันนี้หกองศาเองนะเนี่ย
ติดลบห้าติดลบห้า ต้องติดลบห้า
ต้น เทโลบะไม่
ติดลบห้าลงไปอ่ะ ก็เขย่าจังเลยเฮ้ยรอยเท้าไม่เหรอ
ไหน
นะ
ตรงนี้ เนี่ยมีไหมตรงนี้
เนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยขาวๆ
น้ำว่าว
เบาพี่
เกียรติไอ้ที่นี่จักว่าวเรี่ยราดนะผีตัวนั้น
ไม่ใช่เป็นตัวเมียเหรอ
เบ็ดเรี่ยราดเหรอ
เออคือผ่านมาเจอตัวเมียตลอด
เฮียน้ำแตกตลอดทางเลย
เฮีย ไออ่านอุณหภูมิสูงนะว่ามันเป็นไข้
แล้วสรุปกูเป็นไข้
สรุปไม่ค่าย
ไข้ที่ชน
เชีย
เวเกซะแล้ว
จะ จะเจอไหมเนี่ยเฮีย
กูว่า
กูว่ามันอยู่ข้างล่างว่ะโป
ก็แต่ไอ้มี่หายไปไหน
มันก็หลบตามหัวมุมอะไรไม่มีมันรู้เลย
เฮียไอ้มี่น่ากลัวผี
แล้วจะบอกทำไมเราเออ
ดูกันว่าผีกับไอ้มี่ใครน่ากลัวกัน
กูให้มีน่ากลัวแม่งตัวเบลอเลยเฮียแม่ง
ทีนี่ไง flashlight อันนี้สะท้อนแสงหน่อย กูโยนทิ้งไปไหนแล้ว
เฮ้ยหนังสือผีว่ะเฮ้ยหรือว่าต้องใช้หนังสือมันเขียนวะ รอบนี้มันอาจจะเป็นผีที่ต้องเขียนก็ได้
เฮ้ย สวัสดีครับแจ๊บฟูดครับ
ระวังด้วยผีมันหลอกด้วย
เออเนี่ยกูโดน
เฮ้ย
ไง
อุ้ยเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยตกใจหมดเหี้ยไหนไหน
ข้างหลังมึงนี่แหละไอ้เหี้ยมันจะเตรียม
เหรอครับไม่ได้
กัดคอมาแล้วมึงรับโทรศัพท์อ่ะ
ครับแจ๊บฟูดครับไม่ได้สั่งนะครับผมบอกเลย
เฮ้ยผีมันล่อล่อซื้อมึง
ไม่ได้สั่งครับไม่ได้สั่ง
บอกจากวิทยุสิเออ ยืนอยู่กอดข้างกันจะเปิดวิทยุ
เฮ้ยมันต้องเอาอะไรสักอย่างมามันผีมันอยู่ข้างหลังแถวเดี๋ยวนี้มึงเอาอะไรสักอย่างมาเช็คดิมีอย่างอื่นมึงไหม
เราเราดูหลักฐานนี้มันมีรอยนิ้วมือวะไม่มีใช่ไหม
แม่งอะไรคือรอยนิ้วมือวะ
นี่เครื่องอะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ยอะไร
โอ้
แล้วมันถึงไงปอน
ว่าข้างในโดนโดน
กูเปิดไม่ได้กูเปิดไม่ได้เปิดประตูไม่ได้มี่
อ้าว อ้าวกูก็เปิดประตูไม่ได้เฮ้ย
โชคดีได้สูง
มาดิสัตว์มาดิ
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเครื่องขึ้นห้าขีดแล้วไอ้สัตว์
ชิบหายเครื่องขึ้นขีดเหรอ
ไม่ต้องห่วงมี่ไม่ต้องห่วง มีอยู่อย่างกู
ลาก่อนเพื่อน
ต้องหาหลักฐานเพิ่มว่ะ
มันขึ้นขึ้นระดับสี่ว่ะไม่ห้าว่ะ
เฮ้ยไม่ห้าเหรอ
ไม่ไม่สุดอ่ะ เออไม่สุด
เมื่อกี้มันหันมันล่าแบบเลยคุณฮะ
มันน่าจะยังไม่ถึงป่ะ แต่กูว่าน่าจะอยู่ตรงประมาณนี้แหละ
ขึ้นระดับสี่สีสีส้มไม่ไม่แดง
ส้มมันยังไม่ใกล้หรือเปล่า เฮียแล้วมันไม่มีระดับห้า
แต่มันกระพริบแล้วว่ะไอ้ปอน
เฮ้ยเหี้ยพ่อไอ้สัตว์มาดิเหี้ยออกไป ออกไป หมดไม่ไปซะ
ตาลือตรงบ้านเรา
หมดไม่ไปซะ
ดูพักเครื่องกูดิเว้นเอา
เปิดประตูไม่ได้
อ่ะอ่ะ
ใช้พักเครื่องดิเดี๋ยวกูใช้พักเครื่อง
หมดไม่ไปซะ หมดไม่ไปซะ
เอาเนี่ยประตูเปิดได้แล้วประตูเปิดได้แล้ว
แล้ว เอ้ยกาย ฮัลโหลโบโบลา กาโกโบโบทูเจ
เฮ้ยมันกลัวไม้กางเขนเหรอแต่พระเครื่องกูหายไปไหนไม่รู้ว่าตายแล้ว
ไม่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 แข่งกูรถไปอันหนึ่งนี่หว่ามี่ไอ้เหี้ยมัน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 ใช้ได้ดีไม่ใช่หรอวะ
วิทยุมันไม่ตอบเลย เฮ้ยมันขี้อยู่
ฮะไหน
ผีคริสเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มันก็แข่งอยู่รถนะ
เฮ้ยมันต้องไม่ใช่ผีคริส เฮ้ยกูว่า Phantom ไหวมี่
สัตว์เอ้ย ไม่ใช่
กูว่า Phantom
ไม่ใช่ กูรอเจบีอย่างเดียวตอนนี้
เนี่ย ไม่มึงต้องรอพิสูจน์เนี่ยมันพิสูจน์ได้อย่างเดียวเลยคือมึงถ่ายรูปมันเว้ยแล้วมันจะไม่มีภาพติด มึงหามันให้เจอเลย
มึงจะเอาอะไรมาถ่าย
กูมีกล้อง
อยู่เนี่ย
กูมีกล้อง Nexon
กูไม่แต่กุญแจบ้านใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย Nexon มันค่ายเกม มึงถือไฟฉายคนหนึ่งนี่เด็กคือกล้อง
กูถือได้ เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เอายังไม่หาย
เฮ้ย เนี่ยกูกูกำลังถ่ายมันอยู่กูกำลังถ่ายเฮ้ยกำลังจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว หายหายหายถอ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 ยอย่าอย่าอย่าทำร้ายมันอย่า
เอ้ยเว้งเว้งเว้งเอ้ยกูเผาให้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 
เนี่ยกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
เออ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 มันเอากูไปมันเอากูไป
กูถ่าย
เฮ้ยยุบครับ
มันเรา
มันเอากูไปไหนไอ้ไอ้ no
เครื่องครับ
ตาย
วันนี้บล็อกกูหน่อย
ปลาเครื่องไม่มีแล้ว
เอ้ยใครมีใครมีใครมีผ้า
เอ้ยบอดี้บ็อกเอ้ยบอดี้บ็อกบอดี้บ็อก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาติดมาติดเอ้ยมาติดพวกมึง
กูบอกอยู่กูบอกอยู่กู
กู
เอ้ย
บอกอยู่กูบอกอยู่
ใครมีพระเครื่องใครมีพระเครื่อง
มาติดพวกมึง ไอ้เหี้ย
พระเครื่องกูไม่มี
เอ้ยปืนยิง
เฮ้ยมึงยิงมึงยิงกูทำไม
กูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง เอ้ยกูไม่ได้ยิง
เหี้ยผีมันเข้าสิงแล้วมันยิงยิงคนอื่น
เอ้ยมึงหลบไป หลบไป อ้า
ไอ้มึงไม่ทิ้งปืน โง่จังวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ทำไม